รุ่นนี้ค่ะเป็นชุดเดรสยาว เป็นเดรสยาวผ้ายืดวูลเวฟนะ เนื้อผ้าค่ะที่จะมีน้ำหนัก เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลย ใส่ได้ยาวๆเลยค่ะพี่ เนื้อผ้าไม่ย้วย ผ้าดีมากๆ เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบาย ผ้าไม่มีซับใน ผ้าไม่ต้องรีดค่ะพี่ งานเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่ตรงนี้จะแต่งวีให้อย่างนี้นะ แล้วก็แต่งตุ้งติ้งแบบนี้ ตรงนี้แกะออกได้นะคะ พี่ถ้าไม่ชอบแกะได้เลย ไม่มีผลอะไรกับตัวเสื้อนะ สวยมากๆเลย แล้วก็แขนยาวนะคะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายงานเป็นของสาวอวบนะ มีกระเป๋าล้วงนะคะ พี่ทั้งสองข้างค่ะ พี่ตรงนี้ใช้งานได้กระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่ก็เป็นแบบนี้นะ พิมพ์ลายสวยๆเลยค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้านะพี่ ตัวนี้อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาว สี่สิบเก้า นิ้ว งานเป็นชุดเดรสยาวนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ ผ้าทิ้งตัวผ้าดีมากๆ ตัวนี้ให้พี่แค่ สองสองเก้า เท่านั้น พี่เอาไปแค่ สองสองเก้า นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจ เราไลฟ์อยู่กับแสง สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้จะเรียกสีเขียวนะคะ พี่เขียวแบบนี้นะ ตัวนี้นะ ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นเขียวสวยมากๆค่ะ แล้วก็ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกรมนะลายเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้สีกรมค่ะพี่ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ พี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้น ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายนะคะ พี่เป็นแบบพร้อมโอนนะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเดรสยาว ผ้ายืดวูลเวฟผ้าดีมากๆเลย ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้น ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะ งานสวยมากๆนะคะ พี่ลายสวยเลย ถ้ารับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะ ตัวนี้จะเป็นสีกรมค่ะ สีต่อไปนะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ ถ้าสีดำจะเป็นตัวนี้นะคะ พี่ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ จะเป็นเขียวแบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่สองสองเก้ารุ่นนี้ค่ะ เป็นชุดเดรสยาว เป็นเดรสยาวผ้ายืดวูลเวฟนะ เนื้อผ้าค่ะที่จะมีน้ำหนัก เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลย ใส่ได้ยาวๆเลยค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วย ผ้าดีมากๆ เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบาย ผ้าไม่มีซับใน ผ้าไม่ต้องรีดค่ะพี่ งานเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่ตรงนี้จะแต่งวีให้อย่างนี้นะ แล้วก็แต่งตุ้งติ้งแบบนี้ตรงนี้แกะออกได้นะคะ พี่ถ้าไม่ชอบแกะได้เลย ไม่มีผลอะไรกับตัวเสื้อนะ สวยมากๆเลย แล้วก็แขนยาวนะคะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายงานเป็นของสาวอวบนะ มีกระเป๋าล้วงนะคะ พี่ทั้งสองข้างค่ะ พี่ตรงนี้ใช้งานได้กระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่ก็เป็นแบบนี้นะ พิมพ์ลายสวยๆเลยค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้านะพี่ ตัวนี้อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาว สี่สิบเก้า นิ้ว งานเป็นชุดเดรสยาวนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ ผ้าทิ้งตัวผ้าดีมากๆ ตัวนี้ให้พี่แค่ สองสองเก้า เท่านั้น พี่เอาไปแค่ สองสองเก้า นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจ เราไลฟ์อยู่กับแสง สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้จะเรียกสีเขียวนะคะ พี่เขียวแบบนี้นะ ตัวนี้นะ ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นเขียวสวยมากๆค่ะ แล้วก็ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกรมนะลายเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้สีกรมค่ะพี่ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ พี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้น ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายนะคะ พี่เป็นแบบพร้อมโอนนะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเดรสยาว ผ้ายืดวูลเวฟผ้าดีมากๆเลย ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้น ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะ งานสวยมากๆนะคะ พี่ลายสวยเลย ถ้ารับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะ ตัวนี้จะเป็นสีกรมค่ะ สีต่อไปนะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ ถ้าสีดำจะเป็นตัวนี้นะคะ พี่ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ จะเป็นเขียวแบบนี้นะคะ พี่ให้พี่แค่สองสองเก้า